ทีนี้พอเราทากาวติดวางตามตำแหน่งทำลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราแอปตัวแรกเสร็จแล้วเห็นไหมคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเนี่ยค่ะเราก็ใช้กาวทีนี้เรามาดูตัวที่2กันนะคะเราก็วางตัวนี้เลยก็คือตัดนี่นะคะเราตัดจาก ของแบบเขาออกมาเป็นลักษณะนี้เผื่อเราพับริมสักนิดนึงเราก็ตัดตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัดตรงช่วงนี้ ช่วงที่เป็นช่วงโค้ง ค่ะแล้วก็ตรงนี้อ๋ออันนี้ วิธีแอปแบบนี้เราไม่ใช่ใช้ผ้ากาวนะคะไม่ได้ใช้วิธีรีดเป็นผ้ากาวทับอันวิธีนั้นขึ้นค่อนข้างจะเสียเวลามากแต่ทีนี้วิธีเนี้ยเราใช้แค่ทากาวแค่รอบเฉยๆเท่านั้นพอค่ะลดขั้นตอนในการ เขาเรียกว่าในการรีดผ้ากาวเราไม่จำเป็นต้องรีดนะคะเราก็แค่ทาตรงขอบริมแล้วเราก็ใช้มือเนี่ยค่ะค่อยๆพับเข้าไป ไม่ได้ใช้ผ้ากาวเลยนะคะ ผ้ากาวนี้ มันก็แล้วแต่ถ้าคนสะดวกก็ใช้ได้ค่ะถ้าถนัดแต่ว่ามันเสียเวลามากนี่ค่ะเราค่อยทาตรงรอบๆมันแล้วเราก็พับค่อยๆใช้มือเนี่ยค่ะพับไปให้ตรง ให้เหมือนกับลายตัวที่เราวาดไว้ ตามนี่เลยเห็นไหมคะ มันก็เหมือนกับการใช้ผ้ากาวเลยเพียงแต่ว่าลดระยะเวลาในการรีดผ้ากาวเราไม่ต้องรีดค่ะเราแค่ใช้กาวทาแค่รอบขอบแค่นั้นเองเราไม่จำเป็นต้องไปรีดก็ได้นะคะ คือทากาวมันก็อยู่แล้วไงมันไม่ต้องแบบจะรีดผ้ากาวมันก็แข็งด้วย เวลาเราแอปลงไป มันจะแบนนะคะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็แล้วแต่บางคนก็ชอบสะดวกวิธีนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะเราก็ค่อยๆไล่ไล่ไปเห็นไหมคะเนี่ย ไม่ต้องรีดผ้ากาวเลยค่ะสะดวกมากแล้วออกมาก็สวยด้วยเห็นไหมคะแค่นี้เอง จะรีดเราไม่ได้รีดผ้ากาวเราพับแค่ทาขอบแล้วเราก็พับค่ะแล้วเราก็เอาไปนำไปวาง ก็คือตามลายเลยนะคะทีนี้ ในส่วนของผมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดก็คือ3ส่วนไปไหนละ แป๊บนึงนะ โอเค ค่ะทีนี้ในผมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ส่วนก็คืออันนี้1 2 3ที่ต้องแยกเป็น3เนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราแอปเนี่ยมันจะได้ทับกันดูสวยงามเพราะถ้าเราวาดไปทั้งแบบเลยเป็นอันเดียวเนี่ยมันดูไม่สวยเราใช้3อันก็คือตัดอย่างละ3อันอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ1 2 3อัน ก็คือตามหมายเลขในแพทเลยค่ะทีนี้ไอ้ส่วนของตรงเนี้ยเราก็ตัดออกมาเราก็เอานี้นะคะวาดลงไปอันนี้ เดี๋ยวนะคะ มันจะสลับกัน โอเคอันนี้ เนาะนี่ โอ้โทษ มั่วไปหมดแล้ว ทำจน ตาลาย ทีนี้เราก็วาดนี่นะคะ วาดออกมาแล้วก็เว้นไว้สัก 0.5 นิดเดียวพอค่ะ เอาไปพับริมทั้งหมด 3 ชิ้นเลยนี่นะคะ 1 2 แล้วก็ 3 อัน เสร็จแล้ว ก็เหมือนกันเช่นเดิมค่ะ เราก็ทากาวที่รอบ เวลาวางด้านที่เป็นนี่เลยนะคะ ตัวผ้าด้านนอกเลย ด้านที่ถูกเลย แล้วก็เราก็ทาด้านใน แล้วเราก็พับเหมือนกันค่ะ ใช้วิธีพับริมเอา นี่ เห็นไหมคะ พับพับพับ ก็พับไปเรื่อยๆ แล้วเราก็นำมาตกแต่งตรงนี้ แล้วก็วางลงไปที่ตรงนี้ นะ ส่วนของอันนี้กับอันนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็พับขอบตรงริม พับขอบตรงริมนี้นะคะ ทั้ง2อันเลยให้เสร็จ แล้วเราก็นำมาวาง ทั้ง2ชิ้นด้านนี้ ก็คือวางสอดนะคะ เอาด้านนี้ เห็นไหมคะ สอดเข้าไปใต้ อันนี้ก็สอดเข้าไป คืออันไหนที่เราสอดเนี่ย เราไม่ต้องพับ อันไหนที่เราไม่ได้สอด เราก็วางทับไปเนี่ย คือลักษณะนี้เห็นไหมคะ อันนี้ไม่ต้องพับ อันนี้ก็ทับลงมา เนี่ยค่ะ แล้วก็เกยกันไป มันจะดูงานมันจะได้ดูสวยงามกว่า ถ้าเราทำชิ้นเดียวแล้วมาติดเนี่ย มันไม่สวยงามค่ะ ทีนี้เราก็ติดปึ๊บลงมาให้เรียบร้อย ในส่วนของผมตรงเนี้ย เราก็ใช้ปากกานี่นะคะ วาด ถ้าเพื่อนถนัดปากกาก็คือใช้เราวาดตรงมาตรงเส้นตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ นิดนึง พอให้มันมีเส้นสวยงามมันจะได้ไม่ทื่อ ค่ะ ทีนี้ พอเสร็จแล้วเราก็มาทำเป็นลายตรงตัว ตรงนี้นะคะ ติดให้เรียบร้อย ก็คือตัดออกมาจากแบบแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ พับริมเหมือนเดิม พับไปให้รอบเลย แล้วก็ นำมาสอยติดให้เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือทำตรงหน้านี้ก่อน แล้วก็ไล่มาผม 1 2 3 ไปตาม step แล้วก็มาตัวเสื้อนะคะ ตาม step แบบนี้เลย ทีนี้ไอ้ตัวโบเนี่ย เราสามารถใช้โบก็คือพับได้เลยนะคะ สมมติว่าอันนี้เป็นโบ นี่นะคะ เป็นโบของตัวนี้ เราก็จับมันมาทบแบบนี้นะคะ นี่ให้มันขึ้นอย่างนี้ คือจับทบมาแล้วเราก็ใช้เข็มเนี่ยค่ะ เนาแล้วก็ลูด มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็คือลูดลูดขึ้นมาปึ๊บ มันก็จะเป็นนี้แล้วเราก็ตัดออก แล้วก็นำมาติดที่คอเขาประมาณนี้เห็นไหมคะ ติดมันก็จะเป็นโบเนี่ย แล้วก็เอา ลงมาติด โบเนี่ยเราสามารถตกแต่งได้ตามชอบเลย เราอาจจะเป็นลูกไม้แบบเป็นผูกโบแล้วเอามาติดก็ได้นะคะ คือเหมือนกันเลยเนี่ย ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นโบแหละ แล้วก็ติดไปเลย โอเค ก็จะเสร็จ อันนี้ก็คือเดี๋ยวสอยให้เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ อีกตัวก็ทำเช่นเดียวกัน ทำหน้าก่อน หน้านี้ก่อน ลงหน้า แล้วก็มา 1 2 3 ตาม step เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีสอยกัน ค่ะ ทีนี้พอเราทากาวติดวางตามตำแหน่งทำลายเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็เนี่ยนะคะ ทากาวไว้ เพื่อให้มันยึดไว้ อันนี้ก็นิดนึง ทาแบบเป็นจุดๆไว้นะคะ ไม่ต้องแบบทาเยอะ พอให้มันยึดตำแหน่งไว้ ตามแค่มุมๆก็พอค่ะ มันก็อยู่ละ ประมาณนี้นะคะ ไอ้ตรงต้นแขนเดี๋ยวเราก็ค่อยพับอันนี้เข้าไปก็คือพับตรงนี้ ตรงไหนที่เราพับไปไอ้ตัวต่อมาก็จะต้องสอดนะคะสลับกันอย่างนี้จำง่ายๆไม่ต้องไปนั่งจำเยอะนะคะ อันไหนพับอันล่างก็สอดอันไหนที่มันสอดก็ไม่ต้องพับแค่นั้นเองจบ ทีนี้พอได้ลักษณะนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสอยกันเวลาสอยเนี่ย เพื่อนๆสอยให้มันทะลุไปถึงข้างล่างเลยนะคะมันจะเหมือนกับการควิลเลยนี่นะคะ แทงขึ้นมา ทีนี้เราก็ค่อยๆสอยแอปไปเขาจะเรียกเหมือนกับการสอยแบบ 2 in 1 นะคะ ก็คือสอยให้ทะลุเลย นี่นะคะสอยลงไปปุ๊บ ให้เราแทงของนี่นะคะแทงลงไปให้ทะลุถึงข้างล่างนี้เลยนี่นะคะเราก็ดึงขึ้น จับข้างหน้าให้ดี เอียงเข็มนิดนึงนะคะมันจะได้นูนสวยงามทีนี้เวลาเราแทงขึ้นเนี่ยค่อยๆจึ๊กนี่นะคะ แทงเอียงขึ้นนิดนึงเห็นไหมคะรอยขึ้นนี้นะ แทงเอียงให้มันชิดกับตัวขอบให้มากที่สุด ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใช้เข็มได้ที่มันสีเดียวกันกับตัวผ้าที่เราสอย หรือถ้าใครไม่มีอาจจะใช้เป็นสีครีมก็ได้สีเดียวก็โอเคเหมือนกันได้นะคะเราก็ค่อยๆแทงเห็นไหมคะมันจะเหมือนเราควิลไปในตัวเลย คือเราควิลผ่านใยอะค่ะมันจะมีอยู่2วิธีก็คือควิลปกติที่เราควิลผ้านอกโดยที่ไม่ต้องผ่านใยก็คือเราอาจจะรีดผ้ากาวไว้ด้านหลัง เพื่อให้มันทำการแอปได้ง่ายนิดนึงเพราะถ้าผ้ามันเขาเรียกว่าผ้ามันไม่อยู่ทรงผ้ามันเหี่ยวอะมันจะแอปได้ยากแล้วงานมันก็ไม่สวยด้วยมันไม่เนียน เราต้องรีดผ้ากาวไว้ด้านหลังนิดนึงแต่อันเนี้ยเราไม่ต้องรีดผ้ากาวด้านหลัง เพราะว่าเราจะแอปแล้วก็ควิลมันไปในตัวเลยเนี่ยเราก็ค่อยๆแทงนี่นะคะค่อยๆดึงขึ้นไปนี่ให้ถึงทะลุเห็นไหมคะมันจะเป็นจุดเป็นจุดอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ติดหนึ่งมันจะเหมือนเราควิลไปในตัวเลยสะดวกค่ะไม่ต้องมานั่งควิลซ้ำอีกทีหนึ่งคือทำงานให้เสร็จพร้อมไปเลยในขั้นตอนเดียวเห็นไหมคะแล้วเราก็เวลาแทงลงเนี่ยเราเอียงอย่าไปแทงตรงๆอย่างนี้นะคะค่อยๆเอียงนิดนึงเอียงเข็ม แทงทะแยงลงไป เห็นไหมคะงานมันก็จะนูนสวยงามนี่ค่ะเราก็ลองลงนิดนึงดูแทงขึ้นมา แทงเอียงขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็เกี่ยวผ้าด้านบนนิดเดียวพอนะคะให้ชิดริมให้ที่สุดนิดเดียว แล้วเราก็ แทงลง เนี่ยค่ะลักษณะก็จะประมาณแบบนี้เห็นไหมคะมันก็จะเป็นเหมือนกับเราควิวเล็กๆไล่มาเรื่อยๆยิ่งถ้าเป็นใยสปริงด้วยแล้วด้วยนะคะโอ้โหมันจะนูนมากเลยอะ เนี่ยอันนี้จะเป็นใยสปริง250กรัม เห็นไหมคะเราจะแอปแล้วควิลไปในตัวเลยมันจะเหมือนเราไม่ต้องมานั่งควิลซ้ำ อีกรอบหนึ่งเราจะควิลแค่เฉพาะส่งส่วนข้างนอกที่ไม่ใช่ลาย ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆก็สอยไปให้รอบเลยเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ งานมันจะนูนและมันจะเริ่มนูนออกมาสวยงามเห็นไหมคะ นี่คือการที่เราแอปผ่านใยโดยที่เราไม่ได้คิวด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นจุดๆเห็นไหมคะลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ โอเค เพื่อนๆก็คิวแบบนี้ไปให้รอบเลยนะคะ ให้ครบลายทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวทั้งหมด3ตัวก็เหมือนกันทำเช่นวิธีเช่นเดียวกันหมดเลยทีนี้เรามาดู วิธีสมมติว่าเราสอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูวิธีการทำโบ ก็ไอ้ตรงคอเนี่ยแหละค่ะเราก็ใช้ตัวลูกไม้ที่เรามี ก็นี่นะคะ จับสองข้าง เหลือปลายตั้งนิดนึงผูกเลยค่ะ เอาง่ายๆเราเลยสะดวกผูกเป็นโบเลยค่ะนี่ หรือใครอยากจะทำเป็นลายไหนก็ได้นะ เป็นทรงไหนก็ได้แล้วแต่เราอาจจะชอบโบอีกลักษณะหนึ่งเราก็ทำได้จะเป็นโบสำเร็จหรือโบทำเองก็แล้วแต่เรา เราก็เลือกเอา เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดด้านนี้เลย ไม่ต้องให้มันยาวมาก โอเค แล้วเราก็มาติดที่คอเขา เห็นไหมคะมันก็เป็นโบแล้ว จะทำเป็น2ชั้นหรือชั้นเดียวก็แล้วแต่เราก็เย็บเลยก็ตรงนี้เย็บไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็เดาให้เสร็จก็เรียบร้อยเป็นอันเสร็จแล้วก็ตกแต่งหน้าตาให้เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งก็คือทำเช่นเดียวกันวิธีนี้สอยแอปก็คือวางผมวางหน้าวางผมก่อนหน้าผมสเต็ป1 2 3ชิ้นแล้วก็ต่อตัวแล้วก็ใส่นี้อีกตัวหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวตอนท้ายเรามาดูวิธีการวาดหน้ากันพอเราทำทั้ง3ตัวเสร็จหมดแล้วเราก็ quilt เลยเห็นไหมคะเราก็ quilt คือ ตีเส้น quilt เป็นอย่างนี้นะคะเป็นแนวตกแนวตั้งตีเป็นตารางเว้นประมาณช่องห่างกันช่องละ2เซนติเมตรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ใครจะห่างมากห่างน้อยก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นลายกลมลายเฉลียงอะไรก็แล้วแต่เราสะดวกเอาที่เราชอบโอเคอันนี้ก็ quilt ให้หมดเลยพอเราแอปเสร็จปุ๊บเราก็ quilt ให้หมดค่ะโอเคค่ะทีนี้เราก็มาดูชิ้นหลังกันชิ้นหลังเราหลังจากที่เราเย็บแล้วพลิกกลับสอยให้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ก็เหมือนกับชิ้นหน้านะคะทำเช่นเดียวกันเราก็ตี เส้น quilt เลยชิ้นหลังนี้เราใช้เป็นชิ้นเดียวไม่ต้องต่อนะคะ นี่ค่ะเราก็ตีเลยให้ห่างกันช่องละ2เซนติเมตรหรือใครจะเอาเป็นลายอย่างอื่นก็ได้นะคะไม่ได้ว่ากันเอาตามที่เราชอบ เราตีอย่างนี้เราก็ตีไปให้ทั่วให้จนครบทั้งแผ่นแล้วเราก็เริ่ม quilt เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็ quilt ไปให้ทั่วเลย quilt ไปให้ครบทั้งชิ้นเลยนะคะ อันนี้สอดปมเข้าไปข้างในใต้ข้างใน แล้วเราก็ quilt ตามปกติที่เรา quilt กันก็คือ1เซนติเมตรเท่ากับ3เส้นประนะคะเป็นระยะมาตรฐาน นี่นะคะมันจะประมาณ1เซนเนี่ยเท่ากับ3เส้นปะคือ1 2แล้วก็3มันจะเป็นระยะควิลที่คือเป็นมาตรฐานเราไม่ต้องไปถี่มากนะคะเอาประมาณที่ เนี่ยค่ะ3เส้นปะพอทีนึงแล้วก็ขึ้นประมาณนี้ค่ะทีละ3เส้นปะ เราก็ลงไป1ทีละ3ประมาณนี้ เห็นไหมคะมันก็จะได้1 2 3นี่คือ1เซนเท่ากับ3เส้นปะแค่นี้ค่ะเป็นระยะมาตรฐานมันก็จะสวยงาม แล้วก็ควิลแบบนี้ไปจนครบทั้งผืนเลย ค่ะนะคะแล้วนี่มาดูชิ้นด้านข้างกัน ชิ้นด้านข้างก็คือเราตัดผ้า ก็จะมีผ้าตัวนอก ผ้าซับในแล้วก็ใยเหมือนกันนะคะอันนี้กว้าง13เซนยาว60เซนนะคะ เราก็นำเลยทั้ง3ชิ้นที่เราได้ที่เราตัดเสร็จแล้วเราก็ นำผ้าตัวนอกวิธีทำเช่นเดียวกันนะคะเราใช้ประกบกันแล้วก็เย็บให้รอบแล้วก็พลิกกลับมาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสอยประกอบนี่นะคะ ทุกครั้งที่ประกอบเนี่ยให้นำผ้าซับในด้านผิดอยู่ข้างบนเสมอตามด้วยผ้าตัวนอกนี่ด้านถูกกับด้านถูกเข้าหากันแล้วก็ตามด้วยใยค่ะ วิธีทำเหมือนกับตัวด้านชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเลยเราก็เย็บเลยนะคะเย็บทั้ง3ด้านเนี่ยตรงไปสุดๆเลยให้รอบทั้งหมดตรงนี้เว้นข้างบนไว้แล้วเราก็พลิกผ้ากลับก็คือเย็บปุ๊บเสร็จแล้วก็พลิกผ้ากลับ ค่ะแล้วก็พอเราพลิกผ้ากลับเสร็จเราก็เดินควิล เหมือนกับอันเส้นชิ้นหลังเนี่ยค่ะคือเดินตามตารางหรือจะเดินเป็นแนวทะแยงก็ได้นะคะทั้งหมดชิ้นเลยควิลให้หมดทั้งผืนเลยของชิ้นด้านข้างนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธี ตอนประกอบกัน อันนี้ก็จะเสร็จเป็นขั้นตอนทั้งหมด3ชิ้นแล้วค่ะ